รางวัลที่หนึ่ง
แม่มาแล้ว แม่มาแล้ว
จะติด
แปลงร่าง อุลตร้าแมนแปลงร่าง
ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลข ค่ะตกลง
เอาเลย
นะคะเรียบร้อยแล้วนะคะ
มาก็
มาแล้ว
เจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส
อุ้ย
ไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการค่ะ
คุณให้สื่อเลยค่ะ ไม่ดี ต้องเบา
แม่ ฉันให้นานแล้วจ้ะเธอ ว้ายสามตัว ดูดิดูดิมีมีบ้างมีบ้างจ้ะ อุ้ยตายแล้ว
ขณะนี้นะคะมีกลุ่มมิจฉาชีพค่ะ
อุ้ยตายแล้ว
ใช้อุบายหลอกลวงว่ามีโควต้าสลากจำนวนมาก
อุ้ยอุ้ยตายแล้ว
หรือสามารถจัดสรรโควต้าสลากได้
เจ๊ให้นานแล
โดย้ให้
วโอ้โห
โอนเงินเพื่อจ่ายค่ามัดจำหรือสอบถามข้อมูลทางการเงินขอเตือนประชาชนอย่าได้หลงเชื่อนะคะหากพบเบาะแสโทรแจ้ง
ดูดิดูดิ สู้เยอะมากเลยหลักเก้าอ่ะ
ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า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 ตลอดยี่สิบสี่
ออกอะไรนะเก้าห้าหรือห้าเก้า
ชั่วโมงค่ะ
เก้าห้าตรงๆค่ะ ดูในกลุ่มก่อน
เมื่อได้ลูกบอลครบทั้งหกลูกแล้วนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่ลงในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหาก
ดูในกลุ่มก่อน ว้ายในกลุ่มแตก ว้ายกลุ่มแตก
เจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
แม่มาแล้วแม่มาแล้ววันนี้ให้น้อยหนูบอกเลยหนูมั่นก้าวมาก แม่มาแล้ว
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการค่ะ
ดีใจอะดีใจหลุดมาสั่งงวดแล้วไง
ซึ่งวันนี้ค่ะได้รับเกียรติจาก นายจำเริญโพธิยอด
มีพูดเยอะมีพูดเยอะ
รองปลัดกระทรวงการคลังหัวหน้ากลุ่มภารกิจด้านทรัพย์สินค่ะ
โอ๊ยตายแล้ว เฮียดูกูให้
จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลักค่ะว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใด เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับถอยหลัง
ห้าเก้า
แล้วนำลูกบอลที่
แม่มาเพื่อฟาดค่ะ
ไว้ในของตนเองค่ะ
ว้าว เจ๊ลงในกลุ่มนานแล้วค่ะ
ท่าน
เจ๊ลงในกลุ่มนานแล้วค่ะ
แล้วนะคะ
เจ๊ลงในกลุ่มนานแล้วค่ะ ลงในกลุ่มนานหลายวันแล้วค่ะ
หมายเลขสี่ค่ะ
ไม่พูดเยอะค่ะ
ออกรางวัลประจำหลักร้อยนะคะผู้แทนสำนักงานการตรวจเงิน
ปรบมือค่ะแม่
นางสิรินาถโกมารกุลณนคร
โอ้ย
ผู้อำนวยการสำนักวินิจฉัยความผิดวินัยการเงินการคลังนะคะจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรกค่ะ
โอ้ย ลุ้นบนลุ้นบน กี่ใบอะ
ต้นนั่นแหละ
ถูกสามตัวท้ายใบหนึ่งสามสามหนึ่ง
มงลง
ซื้อลอตเตอรี่สิ เนี่ยแม่
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
หนูยังซื้อเลยลอตเตอรี่เนี่ยเก้าห้าเห็นไหม
ได้หมายเลขสามค่ะ
มงลงนะ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันนะคะ
มงลงนะ
ผู้แทนภาคประชาชนค่ะนางสาวจุรีรัตน์เขตมณี
ฟันเก้า อ่ะไม่ต้องไม่ไม่ต้องดูเยอะอ่ะให้ดูในกลุ่ม
ผู้ประกอบอาชีพค้าขาย จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ให้ดูความปังในกลุ่มเอา เด้งไม่หยุดนี่ค่ะ ใครได้บ้างลงนานแล้วค่ะใช่เจ๊ลงนานแล้ว ใครทันคือทันไม่ด่ามานะ ลงให้สามตัวเอง จบ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
หมื่น
ได้หมายเลขหกกรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยนะคะ
แม่จะฟาด แม่
นางวันเพ็ญ
ไม่
จุลเดชะค่ะ
ไม่บอกแล้วเก้าวันนี้เก้า
ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย
เก้า เก้า
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
กลุ่มแตกไม่ต้องพูด เก้าห้า ซื้อลอตเตอรี่ค่ะซื้อไว้นานแล้วค่ะลงไว้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่แล้วค่ะเจ๊โอ้โหเลิศซื้อลอตเตอรี่ค่ะถูกลอตเตอรี่ค่ะ รอบน
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่
อะ ถูกไหมถูก
ด้วยอำนาจและหน้าที่ของท่านประธานกรรมการนะคะ
ปังมาก ในกลุ่มไม่ต้องพูดเจ๊ลงเลขให้นานโอ้โหนานมาก
ในขณะที่ทำการออกรางวัลค่ะ หากปรากฏว่ามีอุปกรณ์ออกรางวัลชำรุดหรือขัดข้องนะคะ
อ่ะเปิดไม่ได้ค่ะแม่ เปิดไม่ได้อีกอ่ะ
ให้เป็นดุลพินิจของท่านประธาน
น่าเลิศ หมุนแรงๆสิ
ขณะนี้นะคะท่านประธานกรรมการนะคะได้เปิด
หมุนแรงๆ
ลูกบอลหมายเลขให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ออกลายหนึ่ง ออกอะไรออกลาย
ขณะนี้นะคะพร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้ว
ไม่อั้นค่ะเพราะว่าซื้อลอตเตอรี่ค่ะ เก้าห้า
รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ทราบ
เลขที่ออก
อะไรวะ
ศูนย์ ศูนย์สามเจ็ด
อะไร
ศูนย์
ศูนย์
สามเจ็ด
ศูนย์สาม
ฟัง รางวัลที่หนึ่ง
พูดอะไรนะ
งวดวันที่หนึ่ง
ศูนย์สาม
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เลขที่ออก
ศูนย์ สามเจ็ด
ศูนย์สี่ห้า
ศูนย์สามเจ็ด
สามเจ็ด
โดยที่รางวัลที่หนึ่ง
ศูนย์สามเจ็ดเต็มเลย
ข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล
ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สี่ห้าศูนย์สามแปด
สามเจ็ด โคตรเยอะอ่ะ
ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งพร้อมด้วยหมายเลข รางวัลเลขท้ายสามตัวและรางวัลเลขท้าย